เขมรพังทุกทางค่ะ ท่องเที่ยวพระวิหารเจ๊ง โรงแรมร้านอาหารปิดตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โรงงานต่างชาติย้ายหนีระนาวค่ะ ปราสาทพระวิหารแหล่งท่องเที่ยวหลักส่อพังสูญรายได้ ชุมชนชายแดนบันเตียเมียชัยพระวิหาร สูญรายได้หายจากทัวร์ข้ามแดน ส่งผลโรงแรมร้านอาหารปิดตัวกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สืบเนื่องจากวันที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะ เพจคัดข่าวได้โพสต์ข้อความถึงกรณีเสาหลักเศรษฐกิจกัมพูชาผุพัง ท่ามกลางวิกฤตชายแดน ท่องเที่ยวหด เกษตรป่วย แรงงานขาดรายได้ โรงงานปิดตัว รอวันล้มหากไม่แก้ด่วน โดยระบุว่าวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชาที่ปะทุตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ปะทะที่สามเหลี่ยมมรกต และรุนแรงสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา สังหาร สี่สิบสาม ราย อพยพจำนวน สามแสน คน ไม่เพียงสร้างบาดแผลทางมนุษยธรรม แต่กำลังกัดกร่อนเสาหลักเศรษฐกิจกัมพูชาทั้งหมด สี่ แขนงด้วยกันค่ะถ้าหากว่าเปรียบเศรษฐกิจกัมพูชาเป็นโต๊ะสี่ขา ขณะนี้ขาทั้งสี่ผุกร่อน รอวันพังทลาย หากไม่ซ่อมแซมด่วนจากการเจรจา จี บี ซี และอาเซียนซัมมิต เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ นักวิเคราะห์ชี้ จี ดี พี กัมพูชาอาจหดไปมากกว่า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ จาก หกเปอร์เซ็นต์ เดิมค่ะ โดยเสาที่หนึ่งค่ะ เป็นเสาของการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวไทยเกาหลีหายวับค่ะ สูญรายได้ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ท่องเที่ยว ที่คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี กัมพูชา หรือคิดเป็นราวๆ หกจุดเจ็ด ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยกัมพูชากำลังเจอกับปัญหาใหญ่ค่ะ จากนักท่องเที่ยวไทยจำนวน เก้าแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง คนใน แปด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่งดเดินทางหลังปะทะกรกฎาคม ส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติหดหายไปจำนวน สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมจากปีก่อนค่ะ โดยเฉพาะจากไทยที่ลดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเกาหลีใต้ที่ขู่เลี่ยงกัมพูชาหลังคดีลักพาตัว สามร้อยสามสิบ รายในปีนี้ปราสาทพระวิหารแหล่งท่องเที่ยวหลัก ปิดตัวสูญรายได้ เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ผู้เยี่ยมชมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์เลยค่ะ ชุมชนชายแดนบันเตียเมียชัย พระวิหาร สูญรายได้จากทัวร์ข้ามแดน ส่งผลโรงแรมร้านอาหารปิดตัวกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ที่เคยมา สามแสน คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หายเกลี้ยงค่ะ หลังยกระดับคำเตือนเดินทาง เลี่ยงเด็ดขาด พนมเปญสีหนุวิล เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ อาจจะมีการลามไปสู่ชาติอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่น หากปัญหาสแกมไม่คลี่คลาย สูญรายได้ท่องเที่ยวรวม หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในปีนี้ค่ะเสาที่สองค่ะ สินค้าเกษตรเวียดนามทะลักซื้อแต่กดราคา ยี่สิบ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรเดือดโดนเอาเปรียบค่ะ สินค้าเกษตรที่คิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และจ้างงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร กำลังป่วยหลังไทยงดซื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาด ส่งผลเกษตรกรต้องพึ่งเวียดนามที่ทะลักเข้าซื้อมันสำปะหลัง ข้าวโพด ผลไม้จากบันเตียเมียชัย พระวิหารค่ะ แต่ว่าดันกดราคาต่ำกว่าไทย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันสำปะหลังสดจาก สามร้อย ดอลลาร์ต่อตัน เหลือเพียง สองร้อยสิบถึงสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ โดยอ้างเขมรไม่มีทางเลือกอื่น และต้นทุนโลจิสติกส์สูง แม้ยอดส่งออกเกษตรไปเวียดนามพุ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายนค่ะ มูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ แต่เกษตรกรได้ส่วนแบ่งน้อยลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สหพันธ์เกษตรกัมพูชาหรือ ซี เอฟ เอ ประท้วง สิบสอง ตุลาคมที่ปอยเปต เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งเปิดด่านไทย เวียดนามกดราคาเอาเปรียบ ผู้ประท้วงจำนวน ห้าร้อย คนด้วยกัน เกษตรกร ห้าแสน รายใน สี่ จังหวัดชายแดน เสี่ยงล้มละลายค่ะ เวียดนามครองตลาดปุ๋ย เกษตรกัมพูชา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และได้ประโยชน์จากรีรูทติ้งสินค้าค่ะ แต่ ซี เอฟ เอ ชี้ค่ะ เวียดนามรู้ดีว่าเขมรขาดตลาดค่ะ เป็นการเอาเปรียบเพื่อนอาเซียน เสาที่สามค่ะ เงินส่งออกแรงงาน หลังถูกเรียกกลับค่ะ เขมรสูญรายได้กว่า สองจุดแปด พันล้านดอลลาร์ งานในประเทศไม่พอค่ะ เงินส่งออกแรงงานที่คิดเป็น หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สองจุดแปด พันล้านดอลลาร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังชะงักค่ะ โดยหลัง เก้าแสนสองหมื่น แรงงานกัมพูชาในไทย คิดเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชา ถูกเรียกกลับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ หลังปะทะชายแดน แรงงานส่วนใหญ่ทำงานในเกษตร ก่อสร้าง บริการไทย ทำให้สูญเสียรายได้เช่นกันค่ะ กระทรวงแรงงานกัมพูชาค่ะ แถลงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ว่า เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คน ข้ามด่านปอยเปต เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ และอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น คนในวันแรกค่ะ สร้างวิกฤตการว่างงานค่ะ อัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งานในกัมพูชาไม่พอรองรับ โรงงานเสื้อผ้า และก่อสร้างขาดแรงงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผล จี ดี พี หด หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ โดยฮุนมาเน็ตค่ะ สั่งจัดงานหางานและยกหนี้ให้ผู้กลับแต่ ซี เอฟ เอ ค่ะ ชี้รายได้ในประเทศต่ำกว่าต่างชาติ สามถึงสี่ เท่า ต้องเร่งสร้างงานใหม่ค่ะ เสาที่สี่ โรงงานต่างชาติ หลังเสียสิทธิภาษีต้องจ่าย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่าชาติอื่น และโครงการ Thailand Plus One ล้ม โรงงานต่างชาติที่คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออก เสื้อผ้ารองเท้า กำลังปิดตัวค่ะ หลังเสียสิทธิภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่าชาติอื่น ที่ลงโทษกัมพูชาจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังหยุดยิง ศูนย์ความได้เปรียบ Thailand Plus One ที่เคยดึงโรงงานจากไทยมาด้วยภาษีต่ำ โครงการนี้ที่เคยดึง เอฟ ดี ไอ ห้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์ในครึ่งปีแรก สอ องพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่ม เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลวหลังปิดด่านไทย โรงงานเสื้อผ้า รองเท้าปิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ้างงาน หนึ่ง ล้านคน สูญรายได้ สิบ พันล้านดอลลาร์ จากการส่งออกสหรัฐ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดค่ะ บริษัทเกาหลีใต้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอฟ ดี ไอ ถอนทุน เอช แอนด์ เอ็ม และ Nike ลดสั่งซื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลฮุนมาเน็ต ตั้งกองทุนช่วยเหลือ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ แต่ ซี เอฟ เอ ค่ะชี้สิทธิภาษีหาย กัมพูชาเสียเปรียบเวียดนามภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สรุปนะคะ โต๊ะเศรษฐกิจผุขาสี่ขารอวันล้ม เศรษฐกิจกัมพูชาที่พึ่งท่องเที่ยว สิบสองเปอร์เซ็นต์ เกษตร ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แรงงานข้ามชาติ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และโรงงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่งออกกำลังผุพังจากวิกฤตชายแดน จี ดี พี อาจหดมากกว่า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ จาก หกเปอร์เซ็นต์ เดิมค่ะ หากไม่ซ่อมแซมด่วนผ่าน จี บี ซี และซัมมิตอาเซียน ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม นักวิเคราะห์ ซี เอส ไอ เอส ค่ะชี้กัมพูชาต้องกระจายอำนาจและแสดงความจริงใจ มิเช่นนั้นก็จะไม่สามารถช่วยได้ถ้าเสาพังทั้งสี่ต้นค่ะ